คนปีวอกหัวไวเข้าสังคมเก่ง มีไหวพริบปฏิภาณคล่องแคล่วว่องไวไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ชอบทำนู่นทำนี่ไม่อยู่นิ่ง มักพูดจาฉะฉานเสียงดัง หรือเป็นคนผงผาง เป็นคนที่มีความชัดเจน ไม่ค่อยกลัวใคร แต่ก็เป็นคนที่มีวาทศิลป์ที่ดีเยี่ยม เวลาที่จริงจังเป็นงานเป็นการ จะมีคำพูดที่มีเสน่ห์ถ้ารักใครชอบใครก็มักจะอ่อนโยนออดอ้อนเก่ง คนปีอื่นๆระวังจะหลงเสน่ห์คนปีวอกด้วยนะครับ ไม่ค่อยจะโกรธคนง่าย แต่เวลาที่โมโหใคร ก็มักจะโมโหร้ายระเบิดได้ทันทีเลย คนปีวอกเป็นคนเอางานเอาการ จริงจัง จะทำอะไรต้องทำให้ได้ เป็นคนรักเพื่อนฝูงมาก บางครั้งก็ชอบการอยู่คนเดียวทำอะไรคนเดียวคิดคนเดียว แต่ถ้าได้เข้าสังคมก็จะเป็นคนที่สนุกสนานเฮฮา ในกลุ่มเพื่อนมักจะขาดคนปีวอกไม่ได้เลยครับ มักจะขำกลิ้งลิงกับหมากันเลยทีเดียว เป็นคนที่มีลักษณะเป็นผู้นำ มีอำนาจวาสนา มีโอกาสได้เป็นผู้นำและเจ้าคนนายคนสูง เป็นคนที่มีเสน่ห์เล่ห์กล รู้จักการเอาตัวรอดเก่ง มีความชอบเอาแต่ใจอยู่หน่อยๆและเป็นคนที่มีความเจ้าชู้อยู่ในตัว หลายๆ คนก็มักบอกว่าคนปีวอกเจ้าชู้ แต่ความเป็นจริงแล้วจะมีสองลักษณะครับ คือถ้าได้รักใครแล้วก็จะรักคนนั้นอยู่คนเดียวเลยครับ ไม่นอกใจไม่เปลี่ยนเป้าหมาย สามารถอดทนรอคอยได้ เพราะเป็นคนที่คบใครจะใช้เวลาในการศึกษากันและกันอย่างยาวนาน จนกว่าจะมั่นใจ กับลักษณะที่สองที่บอกว่าเป็นคนเจ้าชู้ ก็จะเป็นคนที่โรแมนติกมาก พูดจามีเสน่ห์น่าหลงใหลเลยทีเดียว แม้จะฉะฉานเสียงดังผงผาง แต่ก็ยังดูมีเสน่ห์ แต่ทั้งสองลักษณะจะมีความชัดมากในเรื่องของความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งหรือการอารมณ์ เพราะมีความโรแมนติกที่ไม่แพ้ใครเลยครับ ส่วนคนที่เจ้าชู้จะสามารถระงับได้ก็ต่อเมื่อที่มีอายุมากขึ้น หรือได้เจอใครที่เขารู้สึกว่าขาดไม่ได้ ซึ่งก็ต้องพยายามควบคุมเรื่องนี้ให้ดีนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาภายหลัง คนปีวอกนั้นเป็นคนที่เข้าสังคมเก่ง มักชอบเรื่องตื่นเต้นท้าทาย หรือทำอะไรที่แสดงถึงไหวพริบปฏิภาณหรือความสามารถ และชัดที่สุดคนปีวอกนั้นใช้เงินเก่งมากๆ มักจ่ายอะไรไปแบบไม่ค่อยเสียดาย ของดีของแพงก็ไม่เกี่ยง ควรบริหารจัดการเงินให้ดีด้วยนะครับ คนปีวอกจะได้ไม่เป็นหนี้สินที่เยอะหรือใหญ่โต คนปีวอกส่วนใหญ่มักเจอความอาภัพ เช่นอาภัพพ่อแม่ หรืออาภัพโอกาสวาสนาของตัวเอง คือต่อให้เป็นคนที่เรียนเก่งเรียนดีหัวดีนะครับ แต่มักเจอปัญหาเช่นที่บ้านไม่มีเงิน หรือไม่สามารถ support ได้ทำให้อาจต้องพบเจอความลำบากตั้งแต่ตอนยังเป็นเด็ก แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็มักจะโดดเด่นและเติบโต ส่วนใหญ่จะเป็นที่ห่างไกล จังหวัดที่ไกลบ้านที่ไม่ใช่บ้านเกิดตนเอง และมักรู้สึกว่าค่อนข้างโดดเดี่ยวอยู่ในใจ โดยคนปีวอกมักพึ่งใครไม่ค่อยได้ ชีวิตมักต้องพึ่งตัวเอง จะมีความหวังให้ใครมาช่วยเหลือบอกเลยว่ายาก ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือคนรอบข้าง จึงค่อนข้างที่จะพึ่งพาตัวเองเป็นส่วนใหญ่ และคนปีวอกนั้นจะชอบงานที่ก้าวหน้ามีอนาคต หรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ชอบการแข่งขัน มักจะใช้สติปัญญาความสามารถของตัวเองเป็นหลัก ถ้าได้เรียนรู้อะไรในเชิงลึก ได้ใช้สมองได้ใช้ความคิดเยอะๆ การงานจะไปได้สวยเลยครับพูดง่ายๆสามารถยกระดับตัวเองได้จากหน้าที่การงานเลยครับ แต่เวลาที่คนปีวอกมีอำนาจให้ระมัดระวังนิดนึง ควรระวังคำพูด การแสดงออกหรือการออกคำสั่ง พยายามอย่าให้เกินงาม เพราะคนรอบข้างอาจจะมองได้ว่าคุณเป็นคนที่เบ่งหรือบ้าอำนาจได้ ต้องคอยพึงระวังเรื่องนี้ดีๆนะครับ แต่เวลาที่คนปีวอกดวงตก ชีวิตมักไม่ราบรื่น หรือมีปัญหาอุปสรรคมากมายจนบางครั้งกลายเป็นคนหดหู่ซึมเศร้า